สวัสดีค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ ก็ใกล้ถึงสัปดาห์ที่เราจะสอบ O-NET แล้วเนาะนั่นก็คือรอบนี้นะคะ รอบแรกสำหรับเด็กรอบแรกนะที่เป็นการทดสอบระบบใหม่นะคะ ทดสอบแบบระบบดิจิตอลนะคะ ปีก่อนๆเนี่ยก็จะมีการสอบที่เป็นแบบฝนๆข้อเขียนเอา ตอนนี้ก็คือไม่มั่นใจนะคะ โดยรอบนี้นะคะ เด็กๆก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 รอบด้วยกันนะคะสำหรับในการสอบเนาะมีรอบ1วันที่ 25 26 รอบที่ 2 27ถึง28 รอบที่ 3 1 2 แล้วก็รอบที่ 4 3 4 นะคะ ติดกันเลย ซึ่งตารางสอบเนี่ยเด็กๆก็จะน่าทราบแล้วว่าก็คือจะมีวิชาสังคม คณิตศาสตร์ อังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะ โดยก็จะมีรหัสวิชา 01 ภาษาไทย 02 สังคม 03 ภาษาอังกฤษ 04 คณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ 05 นะคะ โดยข้อสอบเนี่ยในแต่ละรอบของครั้งนี้นะคะ ถ้าเหมือนสมัยก่อนหรือปีก่อนๆเนี่ยก็จะ ในแต่ละวิชานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 ชุดด้วยกัน เราก็จะแบ่งเป็นชุด 100 200 300 400 500 แล้วก็ 600 ก็จะแบ่งเป็นชุดคี่แล้วก็ชุดคู่นะคะ โดยชุดคี่เนี่ยในปีก่อนๆนะ นี่อ้างอิงจากของระดับม.3 นะคะ ชุดคี่เนี่ยจะเป็น ข้อสอบที่มีการรันข้อเหมือนกัน ส่วนชุดคู่ก็จะมีการรันข้อที่เหมือนกัน แต่รอบใหม่นี้นะคะ ด้วยความที่มันแบ่งออกเป็น 4 รอบ ก็น่าจะ ไม่เหมือนกันเลย นะคะ รอบที่ 1 ก็จะเหมือนกันเอง รอบที่ 2 ก็จะเหมือนกันเอง รอบที่ 3 รอบที่ 4 ก็จะเหมือนกันเองนะคะ ก็คือแบ่งออกเป็นชุดคี่หรือชุดคู่แบบนั้นเป็นต้น แล้วก็มีการไล่ข้อเนี่ยที่แตกต่างกัน ซึ่งมันจะใช้ลักษณะของระบบทางคณิตศาสตร์นะคะ ที่เป็นอะไรพวกที่ เขาเรียกว่าอะไรเราไม่รู้อะ <laughs> มันสลับกันไปหมดนะคะ ความน่าจะเป็นนะความน่าจะเป็นนะคะ โดยในแต่ละวิชานะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆทราบเนี่ย เราจะให้เด็กๆมาดูตรงคำว่ารูปแบบข้อสอบหน้านี้นะคะ ของสทศ.นะ รูปแบบข้อสอบแล้วก็จำนวนข้อสอบในแต่ละรายวิชานะคะ นั่นก็มีวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาสังคม คณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ ซึ่งเขาจะบอกเราเลยว่าออกอะไรบ้าง ข้อไหนบ้างนะคะ ที่คุณครูแต่ละโรงเรียนเนี่ยเอามาติวให้เด็กๆนั่นเองนะ ซึ่งไม่มั่นใจว่า ตัวเนี้ยเด็กๆจะมีกันหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็จะไปบอกว่ามีอะไรบ้าง หน่วยไหนบ้าง อะไรบ้างนะคะ โดยอันนี้ เป็น จะเน้นไปทางวิทยาศาสตร์ละกันเนาะ โดยอันนี้นะคะวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น4 part ด้วยกันนะ ก็มีชีวภาพนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนี่ part นี้ part ที่2นะคะ วิทยาศาสตร์กายภาพ แล้วก็ part 3มายัง part 3เยอะมากกายภาพเยอะมาก part 3เป็นวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศนะคะ part ที่4ก็คือเทคโนโลยีนะคะ ที่เอา เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเอง ซึ่งเหล่านี้นะคะก็จะมีการบ่งบอกว่าออกไปทั้งหมดกี่ข้อนะคะ โดยตัวนี้นะคะ คร่าวๆก็คือจะมีทั้งหมด 37 ข้อนะคะ ของวิทยาศาสตร์ 37 ข้อ จะแบ่งออกเป็นปรนัยก็คือตัวเลือกนะคะ 5 ตัวเลือก 1 คำตอบ นะ 33 ข้อ แล้วก็รูปแบบเลือกตอบเชิงซ้อนนะคะ ก็คืออาจจะมี 2 คำตอบหรือว่าเป็นลักษณะของการเชื่อมโยงเนี่ย 4 ข้อ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็น 37 ข้อ 100 คะแนนนะคะ ตรงนี้นะ เขาก็จะบอกอยู่นะคะ โดยจำนวน 33 ข้อเนี่ย เราจะ ให้คะแนนโดยข้อละ 2.40 นะคะ แล้วก็รวมเป็น 79.2 คะแนน อันนี้คือหลักเกณฑ์การให้คะแนนนะ และรูปแบบตอบเชิงซ้อนนะคะ 4 ข้อตัวเนี้ย เหมือนการเชื่อมโยงแกดแพดอะไรพวกนั้นนะคะ ก็ข้อละ 5.20 นะคะ โดยวิทยาศาสตร์เนี่ย เด็กๆจำไว้เลยว่า เมื่อก่อนอะมันจะเป็นลักษณะการถามความจำนะ ถามมาตอบไป แต่แล้วก็เริ่มพัฒนาเป็นการลักษณะของการคิดวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะการสังเคราะห์ ซินเทซิส ขึ้นมา แต่ตั้งแต่ปีก่อนมานะคะ ก็เริ่มเป็นลักษณะของการทดลอง มาให้เราต่อยอดต่อแบบนี้กระบวนการต่างๆนะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องทราบตัวแปรต้นตัวแปรตามการทดลองให้ได้ ซึ่งวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นลักษณะของความจำที่ค่อนข้างยากมากๆนะคะ เอามาดูอันนี้เราจะเรียก Blueprint นะคะ Part แรกเลย Blueprint นะคะ Blueprint เราเยอะมากนะ เป็นวิทยาศาสตร์ชีวภาพก็คือเกี่ยวกับพวก Bio นั่นเองนะ ตัวนี้นะคะมี 5 ตัวเลือก 1 คำตอบเนี่ย 2 ข้อ นั่นก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ไบโอมนะคะ ไบโอมก็คือลักษณะระบบนิเวศการเปลี่ยนแปลง session ต่างๆนะคะ ตรงนี้ออก 2 ข้อนะคะ โดยประมาณนะ มันก็ไม่ได้เป๊ะเสมอไปนะคะ เด็กๆ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของคร่าวๆนะ ซึ่งสาระการเรียนรู้นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศที่เกิดขึ้น ขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเกิดขึ้นจากมนุษย์นะคะ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ที่เป็นแบบ primary นะกับ secondary นะคะ primary secondary แตกต่างกันยังไง จากสิ่งมีชีวิตมีสิ่งมีชีวิตแล้วถูกทำลายโดยธรรมชาติ แล้วก็เริ่มใหม่ หรือว่าเป็นแบบลักษณะที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยนะคะ แล้วก็ค่อยเติบโตมานั่นเอง อันนี้เป็นลักษณะของความแตกต่างนะ นะคะ การเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบในระบบนิเวศทั้งกายภาพชีวภาพ มีผลต่อขนาดประชากรหรือไม่ อันนี้ก็จะออกพวกพีระมิดการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็กราฟต่างๆนะ มันจะไม่ได้ง่ายเหมือน ห่วงโซ่อาหารหรือฟู้ดเว็บอะไรพวกนี้นะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องของเซลล์นะคะ ก็คือการลำเลียง เข้าออกของสารที่เป็นพวก ที่เป็น passive กับ แบบพวกปกตินะคะ อันนี้นะก็จะเป็นการเข้าออกการรักษาสมดุลของเซลล์นะคะ active transport อะไรพวกนี้นะ diffusion osmosis นะคะ แล้วก็การ osmosis hypo hyper อะไรพวกนี้นะ isotonic นะคะ พวกนี้เด็กๆก็ต้องไปดูให้ดีๆนะ การแพร่แบบ facilitate active transport ตรงนี้นะ การแพร่ของไขมันต่างๆนะคะ แล้วก็พวกเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย ตรงนี้มีจำนวนทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เริ่มรู้แล้วว่าต้องไปเน้นตรงไหนนะ ต่อไปค่ะ เรื่อง การทำงานความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของอวัยวะต่างๆของพืชที่ทำงานสัมพันธ์กันนะคะ ร่างกายของมนุษย์ความผิดปกติ ระบบภูมิคุ้มกันหรือสารต่างๆนะคะ ร่างกายของมนุษย์ความผิดปกตินี่น่าจะเป็นโรคต่างๆที่เกิดขึ้นจากความบกพร่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะคะ ก็คือ ลักษณะของ การรักษาสมดุลภายในเลือดนะคะ การรักษาสมดุลกรดเบสการหาว หรืออะไรต่างๆ การรักษาสิ่งแปลกปลอมนะคะ จาก T cell B cell lymphocyte อะไรต่างๆ ตรงนี้นะ ฟาโกไซต์นะคะ หรือการทดสอบและบอกชนิดของสารอาหารที่พืชสังเคราะห์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลที่เปลี่ยนจากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันต่างๆนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 2 ข้อ <laughs> ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานะ รวมถึงสารพันธุกรรมด้วยนะ 2 ข้อนะคะ เอาเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าการลำเลียงผ่านเข้าออกของสารนะคะ พวก endocyte หรือลำเลียงออก exocytosis ตรงเนี้ยแบบเชิงซ้อนนะคะ 1 ข้อนั่นเองนะ อันนี้เด็กๆสามารถไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิ้งค์ไว้ให้สำหรับการไปโหลดดูนะ ซึ่งมันอาจจะไม่ทันแล้วแหละ มันสายเกินไปนะคะ อาจจะมาช้า การ mutation ที่ลำดับต่างๆ การเปลี่ยนแปลงนิวคลีโอไทด์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด 6 แบบด้วยกันนะคะ สำหรับเด็กสายวิทย์เนี่ยน่าจะได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะ จะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งมันอาจจะยังโยงมายังโคโรนาไวรัสอยู่นะ ซึ่งเขาจะค่อนข้างอ้างอิงกับ พวกปัจจุบันนะคะ ว่าตอนนี้มันเป็นไวรัสที่เท่าไหร่ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไงแบบนี้เป็นต้นนะ ต่อไปค่ะ ในโซนของวิทยาศาสตร์กายภาพ โอ้โห อันนี้เยอะมากจ้า 7 ข้อนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพวกสารเคมีต่างๆ ไอออน นิวตรอน โปรตอน อิเล็กตรอนนะคะ ที่มันถูกถ่ายทอดกันไปนะ ระบบจำนวนตัวเลขนะคะ การเรียงลำดับหลักนะ ลำดับหลักนะคะ แต่ถ้าเป็น SP อันนี้จะเป็นเด็กสายวิทย์ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ลำดับหลักจำไว้เลยว่าจะต้องขึ้นต้นด้วยอะไรเอ่ย ขึ้นต้นด้วย 2 นะคะ คาบหมู่พวกนี้นะ เด็กๆต้องให้ได้นะคะ 7 ข้อแล้วก็มีเชิงซ้อน 1 ข้อนะ พันธะเคมีอะไรต่างๆดูให้หมดนะคะ พันธะเคมีก็จะมีพันธะ โลหะ กึ่งโลหะ พวกนี้นะคะ แล้วก็มีตารางธาตุมาให้ดูด้วย โอ้โห อันนี้เยอะมากเลย จริงๆแล้วเด็กๆก็อ่านสาระ การเรียนรู้แกนกลางได้นะ อันนี้มันเป็นเหมือนกับตัวสรุปนะคะ ตัวสรุปข้อความให้นั่นเอง และที่สำคัญคือ เคมีเนี่ย พวกไอออนหรือการยิงไอโซโทปอะ มันจะออกคล้ายๆกับทุกปี บอกเลยว่าออกคล้ายกันมาก แค่เปลี่ยนแปลงโจทย์นิดหน่อย แต่บางปีเนี่ยเอาข้อสอบมาเลยนะคะ ของปีก่อนๆเนี่ยเอามาเลย ยกมาทั้งข้อนะคะ แล้วก็สลับช้อยเอานะ อ้าว ต่อไปค่ะ ต่อไป หมู่ฟังก์ชันนะคะ หมู่ฟังก์ชันต่างๆนะ การเกิดแอลกอฮอล์ การเกิดโปรตีน สมบัติเป็นกรด สมบัติเป็นเบสนะคะ สมบัติเป็นกรดคือ COOH สมบัติเป็นเบสคือ NH นะคะ การเรียงตัวของกรดอะมิโนต่างๆ เด็กๆต้องดูด้วยนะ ต่อไปค่ะ การเข้าใจชีวิต ก็คือมันอยู่ในกายภาพเช่นเดียวกันนะ ก็เป็นข้อในทางฟิสิกส์นะคะ เป็นหัวข้อฟิสิกส์ เรื่องแรงต่างๆนะ แรงมีแรงอะไรบ้าง กฎของการเคลื่อนที่นะคะ มีการเคลื่อนที่อะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะออก 3 ข้อนะคะ แรงภายในนิวเคลียสต่างๆนะ เด็กๆไปดูด้วยนะคะ ต่อไปอันนี้เยอะมากเลยค่ะ มี 5 ข้อแล้วก็มีเชิงซ้อนเนี่ย 1 ข้อก็คือในเรื่องของพลังงาน การเปลี่ยนแปลง การถ่ายโอนพลังงานนะคะ การปฏิสัมพันธ์ระหว่างสารพลังงานที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน การเกิดคลื่น เสียงแสงแม่เหล็กไฟฟ้า อันนี้ที่บอกนะคะ ก็คือว่าออกแน่นอนนะคะ พวกการยิงอะไรอะ ยิงไอโซโทป อะไรพวกนั้นนะ การยิงธาตุต่างๆ แล้วเกิดการเลี้ยวเบนอะไรนะ เด็กๆไปดูด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะมี 5 ข้อ การปลดปล่อยพลังงานฟิวชั่น ฟิชชั่นต่างๆนะคะ เป็นพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งเช่นเดียวกับดวงอาทิตย์จะเป็นพลังงานฟิวชั่นนะคะ เทอร์โมนิวเคลียร์นั่นเอง เทคโนโลยีต่างๆ อันนี้รวมถึงคลื่นด้วย เสียงสะท้อนการเลี้ยวเบน อันนี้ก็ไปดูมานะคะ ความถี่ของเสียงต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เป็นแบบทดลองให้เราคิด ซึ่งเด็กๆก็จะเห็นรูปภาพหรือกราฟหรือตัวเลขเนี่ย เด็กๆก็โอ๊ยไม่อยากทำแล้ว อันนี้ถือว่าง่ายนะคะ ถือว่าง่ายนะ เด็กๆต้องพยายามนะคะ ต่อไปวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศนะคะ ค่อนข้างน้อยอ่ะ น้อยมากเลย ออก2ข้อนะคะ พวกทฤษฎีการเกิดเอกภพที่มีการถอยห่างของกาแล็กซี่ไปเรื่อยๆ เอกภพที่มีขนาดเล็ก มีอุณหภูมิสูง มีจุดเริ่มต้น อะไรบ้าง อนุภาคหลักนะคะ มี4ตัว ควาร์ก นิวทริโน โฟตอน แล้วก็อิเล็กตรอน การลดลงของอุณหภูมิ ลำดับของกาแล็กซี่ดาวฤกษ์นะคะ การเป็นสมาชิก ของเอกภพ การกำเนิดของดาวฤกษ์ ระดับสีของดาวฤกษ์นะคะ พวกนี้เนาะ การเกิดทฤษฎีบิ๊กแบง การหาอุณหภูมิเฉลี่ย กาแล็กซี่ต่างๆนะ เนบูลานะคะ ดวงอาทิตย์ตอนนี้ของเราเป็นครึ่งชีวิตนะคะ มีสีเหลืองเป็นระดับ G2 นั่นเองนะ สีผิวของดาวฤกษ์นะคะ สเปกตรัมของแสง สีผิวมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวน ไฮโดรเจน แล้วก็ฮีเลียมที่ถูกเผาผลาญนะคะ สีที่เข้มที่เป็นดาวโปรโตสตาร์มีอุณหภูมิร้อนสุดนั่นก็คือสีน้ำเงิน แล้วก็ไล่ลำดับลงไปนะ เด็กไปฟังเพลงดาวฤกษ์ได้นะคะ เป็นทำนองร่มสีเทาจะช่วยเด็กๆจำได้ง่ายนะ แล้วมันก็เอาออกจากสมองไม่ได้เลย การเกิดพายุสุริยะ ลมสุริยะ การเกิดออโรรานะคะ ต่างๆ แสงเหนือแสงใต้ก็คือออโรรานะ การเกิดโปรตอน อิเล็กตรอนที่เข้าสู่โลกของเรานะคะ ต่อไปอันนี้ 3 ข้อ องค์ประกอบความสัมพันธ์ระหว่างโลกและกระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในโลกนะคะ การเกิด ชั้นธรณีภาค ฐานธรณีภาคนะคะ เด็กๆต้องแยกให้ได้นะ ตรงนี้ก็จะมีเชิงซ้อน 1 ข้อ การเกิดสึนามิ การเกิดแผ่นดินไหวล่าสุดนะคะ ไม่มั่นใจว่าช่วงนี้เด็กๆไปดูนะ ความก้าวหน้า ทางวิทยาศาสตร์ของนาซาการเกิดแผ่นดินไหวล่าสุดมีที่ไหนที่ไม่ใช่ตุรกีกับซีเรียนะ เพราะข้อสอบอะมันน่าจะ ทำมาเสร็จก่อนที่ตุรกีกับซีเรียจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้ามันทันสมัยมากๆ ข้อนี้มีออกแน่นอนนะคะ ตุรกีกับซีเรีย มันจะต้องมีความเชื่อมโยงแน่นอน ไปดูนะคะว่าแผ่นเปลือกโลกแผ่นไหน หรือว่ารอยเลื่อนอะไรที่มันเกิดแผ่นดินไหว นะ อ่ะ ต่อไปจ้า นี่เป็นเรื่องภูเขาไฟระเบิดล่าสุดนะคะ ที่ไหนอะไรยังไง ไปดูมานะ อันนี้ชอบออกมากนะคะ การหมุนเวียนอากาศ การหมุนรอบตัวเองของโลก อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของวิทยาศาสตร์นะ ทั้งหมดก็จบไปแล้วนะคะ ส่วนเทคโนโลยีต่างๆนี่ไม่ได้สอนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจนะ พวกโปรแกรมการใช้ต่างๆนะคะ วันนี้ก็ให้เด็กๆได้ดู Blueprint ไปแล้ว เดี๋ยว part หน้านะคะ เราจะมาสอนเจาะลึกในส่วนที่เป็น ชีวภาพนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ